จะแดกอะไรไปแดกที่อื่นก่อนร้านนี้ยังไม่ขายฟังนะ ไปนอนกับกูคืนนึงเดี๋ยวกูลดดอกให้ใช่ปะ
ดูถูกกูมากเกินไปแล้ว
ยังไงเราอะ ฮะเดี๋ยว
เอาโจ๊กใส่ทุกอย่างห่อหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ยังไง หายหน้าหายตาไปหลายวันเลย มันยังไงกันอะเอ้ย มาหลายวันแล้วนะร้านก็ปิด ก็3 วัน 900 ดอก
คือหนูหยุดไป3 วันฝนมันตกหนูก็ต้องปิดร้านแล้วหนูก็ไม่สบายด้วย ขอเวลาหน่อยได้ไหม
ไม่ได้อ่ะเพราะว่ามัน3 วันแล้ว3 วันถ้าจะขอเวลาขอกี่วัน
ขออีกสัก2-3 วันได้ไหม
อันนี้อีก2-3 วันถ้าไปอีก3 วันเป็น6 วัน6 วัน6 3 1,800เฉพาะดอกอย่างเดียวเว้ย
ถ้าเดี๋ยวหนูขายของหามาให้นี่ตอนนี้หนูเพิ่งเปิดร้านยังขายไม่ได้เลย
ไม่แล้ววันนี้ขายไม่ได้เลยเหรอ
ยังไม่ได้เลย
อ้าวมันเป็นไปไม่ได้หรอก มึงดูในตะกร้าตังค์เนี่ยเฮ้ย
พี่ใจเย็นพี่
เข้าใจป่ะเอ้ยมึงอย่าเพิ่งเสือก
นี่ทำอะไร นี่อย่าไปยุ่งกับมัน
มึงจะแดกอะไรไปแดกที่อื่นก่อนร้านนี้ยังไม่ขายฟังนะ
ค่อยๆคุยดิพี่
คือตอนที่ไปเอาตังค์เนี่ย พูดอย่างงู้นพูดอย่างนี้ชักไปนะทั้งห้าแค่จะกราบตีนเลยแต่เนี่ย ยังไงหนูก็ไม่เสียแน่นอนพี่ยังไงหนูก็ไม่เสีย ไม่เสียเลยหนูขายของเนี่ยขายดีแล้วอย่างเงี้ยมาอ้างพอติด3 วันจะมาอ้างว่าหนูขายของไม่ดีหยุดไปหลายวันฝนตกไม่เกี่ยว
ก็หนูไม่มีตอนนี้หนูไม่มีพี่จะให้หนูทำยังไง
ไม่มีไม่ได้ไปหายืมคนอื่นมาจี
ขอเวลาก่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขายของให้
แล้วโทรมาเป็นไรไม่รับสายเลยรับสาย
ไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์ไม่ได้จับ
มันเป็นไปได้ยังไงไม่อยู่กับโทรศัพท์แต่คนเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ไม่อยู่กับโทรศัพท์
ก็ไม่ได้จับขายของเตรียมของนี่ไง
เอาอย่างนี้900ถ้าไม่มี ไปนอนกับกูคืนนึงเดี๋ยวกูลดดอกให้
มึงดูถูกกูมากเกินไปแล้วกูไม่ใช่กระนะ
ใช่ปะ กูไม่ได้ดูถูกให้เอา
กูไม่ไป
ไปนอนกูคืนเดียวไปร้านนู้นกูไป
เฮ้ยพี่ใจเย็น
ไม่ไป
เฮ้ยมึงอย่าเตือก
ใจเย็น มันไม่ได้เสือกพี่ทำอย่างนี้กับเขาไม่ได้ดิ
ทำไมทำไม่ได้มันติดตามกู
พี่ออกพี่แตะตัวน้องเขา
เฮ้ยทำไมกูแต่งตัวไม่ได้เลย
เอาไงอะเอาไง
พี่อ่ะพี่ พี่อ่ะ พี่อ่ะ
เอาไง
ไอ้ไม่ไง กูมาทวงตังค์มัน
เอาไง ทวงก็ส่งทวงดิแต่น้องเขาอย่างนี้ได้ไงอะไปนอนกูอะไรไปนอนกูคือหนึ่งอะไรน้องเป็นผู้หญิงมึงให้เกียรติมั้งเด้
ก็มันไม่มีตังค์อ่ะโอ๊ย
พูดเยอะเหรอฮะเอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่า
พระเอกมากเหรอมึงไง
เอาไม่ได้ไปเอ๊ะมีอะไรบ้างล่ะมีอะไรบ้างล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น แม่งเฮ้ย
แม่ง
เมื่อกี้กูไล่มึงไปแดกร้านอื่นมึงมาเสือกวะ
มึงให้เกียรติน้องเขาหน่อยดิ
กูก็ให้เกียรติแล้วก็ติดตังกูมากี่วันแล้ว
ติดตังค์ไอติดตังค์ไอ ฮะ
900 ดอก
รู้ว่าติดตังค์แต่มึงต้องให้เกียรติน้องเขา
กูพูดดีก็แล้วอะไรก็แล้วโทรมามันไม่รับสายกูอ่ะเป็นมึงเป็นไง
มึงก็คุยมึงก็เคลียร์อย่างอื่นดิแต่มึงจะไปลวนลามหรือไปน้องเขาไม่ได้
ตัวจังมันเป็นแม่มึงเหรอ
เอางี้ติดน้องติดมึงเท่าไหร่
900 ดอกเดียว3 วัน จ่ายแพ้ไม่ได้
มึงทองกูมา100พี่อยากไม่ต้องไปยืมอีก
นี่ดอกเดียวต้นอ่ะเหมือนเดิม
เอามึงค่อยมาทวงน้องเขาดิแต่อย่าให้กูเห็นว่ามึงมาทวงอะไรอย่างนี้อีกนะกูจบส่งตำรวจนะ
ไปไหนมึงไปไหนก็ไปไป
เอาเพื่อนมึงไปด้วย
เดี๋ยวกูกลับเองเนี่ย เฮ้ยไหวมึงอ่ะตื่นดิ อย่าให้กูเจอมึงที่อื่นนะ กูเจอมึงโดนกูแน่
เป็นไรปะน้อง
พี่อะเจ็บตรงไหนไหม
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บโอ้ย
ดีๆพี่เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวถ้ามารอบหน้านะ
มึงหูปากเลย
มารอบหน้ามึงไม่จ่ายกูอีกนะ ไอ้ที่เป็นพระเอกได้ไม่กี่วันหรอก ดีนะมึงเป็นผัวเมียกันไปเลยดิ
ทีหลังไม่ต้องไปยืมแม่อีกนะ
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร